อาการติดมือเนี่ยแก้ยังไงครับ พอดีไม่มีแฟนมาหลายปีแล้ว พอลงสนามจริงเนี่ยไม่เสร็จครับ ต้องใช้มือถึงจะเสร็จ
ก็อันเนี้ยอยู่ที่เรากับคู่เราแล้ว
แบบนี้ติดมือแก้ยังไงดีคะ
หมอไม่อยากจะเรียกว่าอาการติดมือหรอกเพียงแต่ว่าเหมือนของคุณผู้หญิงก็มีเหมือนกันในงานวิจัยว่าบางท่านก็จะติดในเรื่องของการช่วยตัวเองมากกว่าเพราะอะไรเพราะเรารู้ความรู้สึกร่างกายตัวเองในขณะที่คู่ของเราอะเขาไม่สามารถเข้ามานั่งในหัวหรือว่าในใจของเราได้ว่าเออเขาทำอันนี้แล้วเรารู้สึกเป็นยังไงถ้าเราไม่มีการสื่อสารกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของปฏิสัมพันธ์หรือกิจกรรมทางเพศเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจำเป็นที่จะต้องมีการสื่อสารระหว่างคู่ตลอดค่ะ ต้องบอกเขาว่าเออเรารู้สึกดีเวลาเธอทำแบบนี้หรือว่าอยู่ในท่านี้เรารู้สึกดีกว่าซึ่งพวกเนี้ยมันก็ต้องมีการเขาเรียกว่าลองไปเรื่อยๆเหมือนเวลาเราเรียนหนังสืออะกว่าเราจะสอบผ่านเนี่ยมันก็ต้องผ่านการทดลองการทำการบ้านการอ่านนู่นจนทำความเข้าใจในเรื่องของกิจกรรมทางเพศก็เช่นกันเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเรียกว่าตัวเองติดมือเลยเพียงแต่ว่าตอนที่เราใช้มืออะเรารู้จังหวะไงเรารู้จังหวะเรารู้ความรู้สึกตัวเองว่าเออมันต้องประมาณไหน
อา ค่ะ อา <laughs>
เราถึงจะเสร็จได้
ค่ะ
แต่ว่าพอไปทำกับคู่ บางคู่ก็คืออาจจะน่ารักก็คือไปกังวลว่าเอ๊ะอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะ happy ไหมก็ไปโฟกัสตรงนั้นมากกว่าจนลืมโฟกัสที่ตัวเอง
อืม
ก็จะพยายามโฟกัสให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาแบบเสร็จไปก่อน happy ไปก่อน แล้วของเรายังไม่เสร็จ ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถบอกคุยกันได้
อืม
เพราะจริงๆมันไม่ได้เหมือนในหนังคู่ผู้หญิงผู้ชายหรือว่าผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงแต่ละคู่ไม่ได้เหมือนในหนังแบบจำเป็นต้องเสร็จพร้อมกันนึกออกไหมคะ
อาค่ะๆแล้ว
อืม มันอยู่ที่จังหวะแล้วก็การรู้จักสรีระร่างกายของอีกฝ่ายหนึ่งรวมทั้งของตัวเราด้วยซึ่งพวกเนี้ยต้องบอกอาจจะลองเปลี่ยนท่าดูบ้างเปลี่ยนจังหวะดูบ้างแล้วก็สื่อสารกันพูดคุยกันนะคะ
อา อา ค่ะมันก็ไม่แปลกเนาะกว่าที่จะมีเซ็กซ์ที่ประทับใจเนี่ยมันอาจจะผ่านครั้งที่1 2 3ไปมันถึงจะรู้จักรู้ใจ่รู้จุดกันเนาะ
ใช อืม
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร